ไปไปไป อาหารไปให้ทีมช่างปั้นนะคะ เขาอยากจะได้ซดน้ำร้อนๆเนาะก็จัดให้นะคะ
ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้
ป้าไทยบ้านก็ตำ
เป็นกำลังใจ
ทำเรียบร้อยนะ เอาน้ำพอแล้วละ
สนับสนุน
มันจะหก
ขอบคุณที่รักกันโตและที่สบายน้องนะคะ ทักไลน์แอดทีเป็น Official นะคะหรือเฟซบุ๊ก0 9 2 7 9 4 7 5 2ทักในนามช่องเป็นสามแผ่น channel เป็น channel นะคะกราบขอบคุณ FC ที่มีเมตตามากๆที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนและช่วยชมคลิปและช่องการค่ะสวัสดี
ไป นี่เราก็จะยกให้ทีมช่าง
เดี๋ยวใช่มาถึงนั่นเลย
อะไรนะคะนี่ค่ะกับข้าวเนาะ ลาบหมูตำแตงนะคะ ไปไป
ไปเดี๋ยวแม่ถินถือเดี๋ยวหนูถือนี่ไป
ไปเอาไปเลยเดี๋ยวถือกล้องตาม
ฮะไอ้ถาดเนี่ยแม่ถินถือ
พ่อว่าเขา
มันไปไม่ได้ไงถ้าถือ เดี๋ยว หนูก็ถือนี่ไปตะหากแล้วก็ให้มีคนยกถาดไปตะหากอย่างนั้น มันเฮีย หนูเคยถือไปแล้ว
ก็ไม่ต้องเอากล้องไป
ก็ไงไม่ต้องเอากล้องไปยังไงหนูก็ถือแบบนี้ ไม่ถินก็ถือถาดเนี่ย
ไป
ไป ขามน ไป
สายไฟไป
เห็น ไปกินข้าว
อร่อย เอามาปลูกไว้
หน้าเนี่ยตรงหน้า
อืม
มาเด้อมาเด้อสิบอกว่าอยากกินสิไปเก็บมาให้ฉันดอก แต่ว่ามันออกดอกแล้ว
หนูปลูกไว้ก็เอามาไว้
เออออก
ออกดอกมันยิ่งหอมเนี่ย
ออกดอกมันยิ่งหอมยิ่งอร่อย
หอมดอกผักกระแยงอะไรยังไง
เออ
หมูทอดอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
จิ้มกับลาบอร่อยนะ
อืม หมูทอดก็อร่อยตำแตงก็อร่อย
ผักขะแยง ผักขะแยงกินกับลาบอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
เนี่ย ลูกว่ามันพาหนูกินกับเมี่ยง
ก่อน
อืม
กินผักกระแยงกับเมี่ยง
อร่อย
อืมเมี่ยงตำกล้วยตำมะขามมันพาไปกิน
นั่นหรอก ดีมากเลยนะผักขะแยงอ่ะ ทานโรงเรียน
ลืมเรียกน้องมากินข้าว
เลือกมา
แม่กิน แล้วทำไมใช่ไปกินข้าวเลยจ้ะ
สั่งใครโทรมาหาเข้า
เพียนไปไหน ไม่เห็นเพียน
แกบอกแกไปส่งของ
อ๋อ
มันไม่มีโทรศัพท์มาแต่เวลาคนเขา
<laughs>
โอ้แม่ยุบ ไปกินข้าวกัน แม่ยุเนี่ยแกไม่ชอบอะไรมากๆเลยนะ กินข้าวด้วยกัน
ได้
เมื่อคืน ว่า กินไม่อร่อยวะ
เห็นแล้วสายลับ
เคยดูแม่ละครนะสายลับอะพระเอกยังหลงรักนางเอกเลยเห็นไหม ลงจอนางเอกเป็นสายลับอะ <laughs> หลงรักปัวปับปัวปั๊ม
เอารถทหารเลยสีเนี้ย
อ๋อ เอาไป เป็นยังไง เอา กองเฟื่องเอาแบบ
หืม
กองเฟื่องเอา
อาจารย์ เอาไปนั่งเฮ็ด งานหลอบของไฟ
กระถินอย่าลืมเด้อ
ว่าง
อืม
ชีวิตเป็นบอก
โอ้
ก็จะเอาฟางมาใส่ต้นกล้วย
เอาเฟื่องมากมันก็
น้องนกกินข้าวน้องนก
เอาเฟื่องมากขับเจ้าหอมได้
น้องนก
บ้าง
อย่างนี้ป่ะ
มากินข้าว
เฟื่องบ้างลง เอาหัวใส่เอาเฟื่องทาง เฟื่องเออ พวกไก่เข้าหัวเฟื่อง
น้องมนต์ลาบเยอะไหมนี่
สวยนึงยังไปให้ฟัง
ไม่ใช่
โลด
เอาลงจากบ้าน
ทำแล้วมีคนกินดีกว่าทำแล้วไม่มีคนกิน
ที่เราลงกับลง
หมูทอดก็เหลือครึ่งหม้อ
อืมหมูก็เหลือ
ข้าวพี่เพื่อนอร่อย คุณนิ่มเลย
ยากอยู่
ซื้อมา
นิ่มดีอ่ะ
อะไรนี่ ขอห่อหนึ่งได้ไหม
ไปเลย
มันคือ
ฮะ
มันคือ
ก๋วยเตี๋ยวเลย
หมูได้ผักใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอาคนละห่อเด้อ
ค่ะ
มาไม่ถึง
เดี๋ยวลงรถมาจากไหนเลื่อนรถ
จ้ะ
โอ้ได้บังนัดนะเมื่อโอ้
คุณจีนเมืองก็อย่าเมืองหลายวันหลาย
เอาลูกไหนดี เอาลูกไหนดี เอากลับไปพร้อมเล่าหรือมาพร้อมเล่าหรอวะ
โอ้
ไป
เอาตัวไหนดี
ไปแล้วกินข้าวบอ
เอาตัวไหนดี ป้าจะว่าเอาตัวไหนดี
ข้าว
ไม่รู้ตัวโน้นเดี๋ยวมันกินได้
ข้าวกับลาบหมู
ตัวนี้ไปทำกับข้าว
ลุงจิมมาไปแต่ลุงจิมไปกำลังดีเด้
ไป
ไปด้วย
ตัวสีนอนใส่เขาจองให้อยู่บ่
ไปแล้วนะคะเดี๋ยว ลุงจิมก็จะไปลุง
มาบ่น่า
แอดชิดก็จะไป
ที่เอานี่กี่เมื่อนะ
ฮะ
เอานิกกี้ไปนำ
เอามิกกี้ไปด้วยเหรอ
อันนี้จะคิดถึงมันเนาะ
มากินข้าว
ลุงจี้มันมิกกี้ไปด้วยเหรอ
มานุ่มๆมา หมูทอดอร่อย
ก็จะกินข้าวได้ไหม
อะไร
เอามิกกี้ไปด้วยเหรอ เอาไปไว้มุกเหรอ
ไม่เอาไป หาหมอ
ทำไมอะ
โอ้เจ้าหาเห็บให้มันเป็นบ่ล่ะ
หนูก็อยากพาลูกหนูไป
หมอ
ยาบ้งยา
อาบน้ำด้วยกันไหม
นั่นในตัวมันต้องฉีดไอ้ฆ่าเห็บฆ่าหมัดอีก
ลูกหนูกับขั้นด้วยกันหนูอยากพาลูกหนูไปอาบน้ำฉีดยากันเนี่ย
เออ
ไปเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้มาเด้อมากินข้าวด้วยกันเนาะ
ไปสิไปมือไปสิเบิง ไปสิเบิงหน้าแท่นเหรอ
ไปไม่กินกินนั่งนั่งนั่งให้เราอยู่ในจอหน่อยไปหนูนั่งแล้ว
ฮะ แอดอายุสารเบิงหน้าแท่นเหรอ สิพาลูกไปอาบน้ำฉีดยาแล้วข้าว
ดูอะไรแทนนะ
พาลูกไปอาบน้ำฉีดยา
ดูอะไรแทนนะ
เบิงหน้าแท่นเบิงฟังแท่น
ได้อยู่ไปสอน
คือแบบเราว่าได้ที่นี้เพราะว่าคนน้อย
อืม
ตอนแรกเราสิมากแล้วที่หน้ามือไปเลยไปเที่ยวเลยเนาะ เพราะว่ามีคนรับคนหน่อยเราไปทำงานแต่เลยว่าให้
กินไม่เอาใส่ถุงถุงก็มี
อยู่นี่แหละอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างน้อยมีผู้ชายอยู่
เอาไปให้มันดีนี่ ก็ ยามวิการก็ไม่ต้องเจอไปทำมันเรื่องบอกดูก่อน ขับมาเพราะว่ามันจะไปติดของ
ตอนเย็นน่ะไม่ไปนู่นแล้วนั่นไง
คนนั้นน่ะ ลุงมันได้อยู่แต่เขาคนนั้นไม่ได้นะ
อะไร
ใหญ่
ของใคร ของลุง แอนนะ
วิเลิศป้า อยากรู้
ตอบแม่
อยากรู้
เราเล่น